โมจิ วี สอง ทำยังไงนะครับ ก็คือมีอยู่ สาม วิธีนะครับ ที่ผม พอจะรู้นะครับ วิธีแรกนะครับก็คือการสุ่มผลนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นผลระดับ Mythical นะ แล้วก็ วิธีที่สองนะครับ เป็นการ Awaken นะครับ ผลโมจิ วี หนึ่ง นะครับ วิธี Awaken นะครับ คุณต้องมีเลเวล สามร้อย นะครับ แล้วก็ต้องฆ่าคาตาคุรินะครับ สามครั้งด้วยผลโมจินะครับ แล้วก็ต้องมี ฉายา สามสิบ ฉายานะครับ แล้วก็อีกวิธีนึงครับ ผมไม่มั่นใจว่า ตีบอสคาตาคุริแล้วมันจะ drop เป็น โมจิ วี สอง หรือเปล่านะครับ ใครที่ได้ก็ บอกกันได้นะครับ แต่น่าจะโมจิ วี สอง เลยนะครับผม อ่ะมามาดู เอ็ม วัน ดู เอ็ม วัน skill แรกนะ
เดี๋ยวไป สับไปอีกทีหนึง
อ่า เป็นอย่างนี้นะ knockback hit ที่ห้านะ อ่า ห้าที damage ประมาณ สิบสาม นะครับ ลองลองบล็อก ลองบล็อก น่าจะตี knockback ตอนฮีทหลังนะครับ อันนี้การแตกตอนฮีทสุดท้ายนะครับ แล้วก็ skill แรกนะ เป็น เหมือนการยิงโมจิไปนะ เหมือนเหมือนตอนที่ยังไม่ได้ rework นะ อันนี้ถ้ากดค้างก็จะหมุนเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ปล่อยไป แล้วก็จะมันก็จะจับโดนศัตรูนะ skill นี้บล็อกไม่ได้นะ แล้วก็ กระเด็น knockback นะครับ อ่ะลองบล็อก
อ่ะ
บล็อกไม่ได้นะครับ
แล้วก็เราจะแช่แข็งเลย เรื่อง
มันกลาง
ถ้าถ้ามันโดนไงถ้ามันโดนมันจะมันจะบล็อกมันจะบล็อกไม่ได้
บล็อกได้ตอนนั้นมันบล็อกได้ไม่ใช่เหรอ
ต่อมา skill สองครับ เป็นใช้ระยะไกลได้นะครับ เป็นดึงดึงมานะครับ skill นี้ผมว่าค่อนข้างโกงนะ ดึงศัตรูมาหานะครับ แล้วก็ทำ damage นิดหน่อยนะครับ skill นี้บล็อกได้นะครับ ลองลองบล็อกเลย เห็นไหมจะดึงมาไม่ได้นะ แล้วต่อมา skill ต่อมา skill สามนะ เป็นเหมือน stun แล้วก็ทำ damage นะครับ
แต่มี damage มี damage
ว่าก็ต้องหาคนแบบคนคนลา
ประมาณนี้นะครับผม skill นี้บล็อก ไม่ได้นะครับ พี่พี่ใจเย็นพี่ รีวิวอยู่พี่ ใครวะ รีวิวอยู่พี่ ลองบล็อกนะครับ ลองบล็อกเอาสองคนเลยก็ได้ skill นี้ เอ แอล อี นะครับ บล็อกนี้บล็อกบล็อก
บอกกันแดะ
อ่าบล็อกไม่ได้นะครับ
ทะลุทะลุด้วยไม่ใช่การเบรก
ใช่ทะลุเลยนะครับ อันนี้ทะลุ ต่อไป skill สี่นะครับ เป็นเหมือนการเสกโมจิออกมา แล้วก็เปลี่ยนท่า เอ็ม วัน นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
จะเป็นหมัดที่กูชอบเหยียบ
ใช้ไม่ได้จริงนะอันนี้อันนี้ใช้ไม่ได้จริงนะ
อันนี้ skill ค่อนข้างแรงนะครับ ยี่สิบ damage แล้วก็ติด burn นะครับ ติดไฟ
ถ้าเล่นกับกำแพงได้อยู่
บล็อกได้นะครับ แล้วก็ฮิตสุดท้าย knockback นะครับผม
ไกลมาก
เอาไอ้เหี้ยโม
ต่อมา
เอาละไอ้เหี้ยหนึ่งแสนหนึ่งพันกิโล
ต่อมา skill ห้านะครับ เป็น skill แบบต่อยรัวนะ หมัดรัว เป็นการต่อยนะครับ อันนี้
มันอ้วน
บล็อกบล็อกได้นะครับ แล้วก็ knockback ทีสุดท้ายนะครับผม
ไปแล้วน่าเรียกว่าถึงจะ
ประมาณนี้นะครับ แล้วการเตะด้วยนะครับ การการเบรกนะฮะ ต่อมา skill สุดท้าย อันนี้ผมว่าน่าจะเป็น skill ที่ ค่อนข้างโกงนะ เพราะว่ามันมันปรับมาใหม่ มันลากคนได้เยอะนะครับ มันลากกี่คนก็ได้นะครับ อันนี้ เป็นการแบบหมุนตัวไปแล้วก็ เอ่อ swinging นะครับ แล้วก็ตอนหมุนเนี่ยทำ damage ด้วยนะครับผม ประมาณประมาณนี้นะครับ อันนี้ skill นี้บล็อกไม่ได้นะครับ
เราก็ทำที่มันยอดเยี่ยมก่อน
เราใหม่นะครับ ก็จะหมุนอย่างเงี้ยไต่กำแพงได้นะ skill นี้
damage สองร้อยห้าสิบสอง เวลตัน แล้วใช่ไหม
ค่อนข้างเท่นะครับ ใช่ โอเคเดี๋ยวลองไป
เอา
พี วี พี จริงกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
เอ้ย สวย ไม่โดน ตัวไม่เคยเห็น นะ โอ้โห เก้า ต่อดิยังเคยได้แสนเนี่ย แล้ววนต่อ หัวใจแค่นั้นแล้วเหรอ หมุนไปเป็นนานๆ โดนหลอก
โอ้ยเอ้ย
โอ้ยไม่โดนหรอก
เป็น
ไม่โดนเลย อุ้ยโอ้ยหยุดบล็อกตลอดเลย เอ้ยโดนยิงไม่ทันนี่แย่เลย ตาย
สำหรับวันนี้นะครับก็ ก็สำหรับผลใหม่นะครับ คุณคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ สวยนะ skill หรือมันค่อนข้างสวยนะผมว่า